ท่าน
ทำไม ท่านยอมให้ฉันฆ่าเซี่ยงเออคนรักท่าน แต่ไม่ยอมหย่ากับฉัน ทำไมฉันถึงมองไม่เห็น หวังเย่ปฏิบัติกับฉันด้วยความรักลึกซึ้งนัก
จะแต่งงานก็แต่ง จะหย่าก็หย่าเองงั้นเหรอ ท่านเห็นข้าเป็นอะไร เรียกมาเมื่อต้องการ ไล่ออกเมื่อเบื่ออย่างของเล่น
ไม่ได้ เวิร์นเจียว อย่าไว้ใจคนง่าย เลิกเสแสร้งได้แล้ว ฉันจะหย่าชายเลวคนนี้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการหรอกหรือ
พี่สาวทำไมพี่ต้องชักดาบมาข่มขู่ฉัน หวังเหย่
เซียงเอ๋อ
แม้ไม่รู้เรื่องราวเกิดอะไรขึ้น แต่อย่าเพราะฉันมาทำสิ่งไม่ต้องการ ร่างกายฉันอ่อนแอ เป็นภาระท่าน
เซียงเอ๋อข้าตกลงหย่ากับนาง แต่ต้องใช้เลือดนางรักษาท่าน
นี่คือกังวลของเขา ไม่ต้องห่วง ตัวฉันนะยินดีช่วยสุดใจ ก่อนจากจะเตรียมเลือดสำรองให้เพียงพอ ยาในกล้องมีมาก แถมหลานเซี่ยงนี่แกล้งป่วยทั้งนั้น ลมหายใจปกติ เมื่อฉันจากไปคงเลิกเล่นละคร
เวินเจียว เพื่อหย่ากับข้ายอมทุกวิถีทาง ดี จะตามใจนางเอง
หวังเหย่ฮ่องเต้เรียกท่านเข้าเมืองหลวงด่วน
พระบรมราชโองการสำคัญที่สุด เรื่องหย่าร้าง รอข้าแก้ไขหลังกลับมา
ซือคงหลิง ท่านไม่กลัวเหรอ ฉันจะฆ่าหลานเซี่ยง
หวังเหย่หวังเหย่ไม่ห่วงวังเฟยจะทำร้ายหลานเฟย
แม้นางจะเปลี่ยนไป แต่ไม่เป็นฆาตกร ปล่อยให้นางวุ่น รอข้ามาจัดการเอง เวินเจียว ตัวตนที่แท้ของนางคืออะไร
ซือคงหลิง